คุณไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยฉันไว้ ฉันเป็นหนี้ชีวิตคุณจริงๆ ฉันเจอบัตรประชาชนในกระเป๋าของคุณ เลยรู้ว่าคุณชื่อพิทักษ์เป็นคนพิจิตร พอจะมีใครที่ฉันติดต่อได้บ้างไหมจ๊ะ อย่างครอบครัวของคุณหรือว่าเมียคุณนะจ๊ะ คุณไม่มีครอบครัวเหรอ
ขอโทษนะคะ
จ้ะ
คุณเป็นเจ้าของคนไข้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ฉันเป็นคนพาผู้ชายคนนี้มาส่งโรงพยาบาลเองจ้ะ
คุณหมอแจ้งมาว่าอาจจะต้องผ่าตัดผู้ป่วยนะคะ รบกวนเซ็นยินยอมด้วยนะคะ
โอ้ยค่ารักษาที่นี่น่าจะแพงน่าดูเลย ฉันขอย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลของรัฐได้ไหมจ๊ะ
อาการของผู้ป่วยไม่คงที่ค่ะ การเคลื่อนย้ายค่อนข้างเสี่ยง พยาบาลไม่แนะนำให้ย้ายผู้ป่วยค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เซ็นตรงไหนจ๊ะ
เซ็นตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้ะ